ขึ้นมาถึงแล้วเว้ยคุณป้าพิชิตภูทับเบิกเรียบร้อย ที่เขามาแปะสติกเกอร์กันนะแต่เราไม่มีสติกเกอร์ สวัสดีครับเพื่อนๆครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางของพวกเราอีกแล้วนะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ ภูทับเบิกนะเพื่อเอาเจ้าคุณป้าแกนี่ไปพิชิตภูทับเบิกครั้งแรกนะ นี่เป็นการเดินทางขึ้นภูทับเบิกของเราครั้งแรกนะฮะ แล้วก็มีสมาชิก วันนี้มันไม่ใช่ทริปของผมหรอกเป็นทริปของน้องเขา ก็ไปกับเขาเฉยๆนะแต่ว่าวันนี้มีสมาชิกสี่คันนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นนะครับกำลังจะมุ่งหน้า ออกเดินทางนะตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว ดูเวลาแป๊บหนึ่ง หกโมงครึ่งนะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับ จุดหมายปลายทางของเราคือชุมแพปตทเนาะพักจุดที่สองใช่ไหมฮะ ไปครับเดี๋ยวเดินทางกันเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ปตทชุมแพ นะฮะ วันนี้เป็นวันเสาร์วันนี้วันนี้เพื่อนร่วมทางเยอะเลย เป็นไงบ้างครับ
ขาซาครับขาซา
คาซา
ไม่ได้ขับนาน
ไม่ได้ขับนานนะ นี่สมาชิกของเราฮะสี่คัน สี่คันรู้สึกว่าดำหมดเลยทำไมผมสีน้ำเงินคันเดียวเนี่ย และเล็กกว่าเพื่อนด้วยนะ <laughs> อ่ะวันนี้ไม่เป็นไรถ้าผมขึ้นทับเบิกไม่ได้ก็มีคนช่วยดึง มีคนช่วยยัน <laughs> ทีมงานช่วยยัน ตอนนี้เราพักสักแป๊บหนึ่งนะฮะก่อนที่จะเดินทางกันต่อ ขึ้นน้ำหนาวนะครับ อีกประมาณร้อยกว่าโลแล้วเราพักอีกสักรอบหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวขอพักสักสิบสิบห้านาทีเดินทางต่อครับ นะตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานห้วยตองแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็พาทีมงานมาถ่ายรูป <laughs> ฮ่าไง ทีมงานกำลังถ่ายรูปอยู่ วันนี้น่าจะคนเยอะนะครับ เมื่อกี้นะที่มาก็ ขึ้นแทบจะไม่ได้เลยบิดหมดปอกเลยนะ เดี๋ยวมาดูว่าแต่ตอนที่ขาขึ้นภูนี่จะเป็นยังไงนะ มาลุ้นกันครับวันนี้ รอดหรือร่วง ไปฮะไปลุ้นกันต่อ กูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> ตอนนี้เราถึงทางขึ้นภูทับเบิกไปที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ กลัวคุณป้าขึ้นไม่ไหวนะ ก็เลยทำการมูฟกระเป๋ามาให้น้องวัด แบกขึ้นไปให้ นะ นะ อ่ะสู้ๆนะคุณป้า ดันขึ้นไปให้มันสุด <laughs> โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราซื้อสัมภาระสัมภาระซื้อสบงเสบียงตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดันขึ้นไป มาลุ้นกันนะว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่า ไปครับ คุณป้าพิชิต ภูทับเบิกได้แล้ว <laughs> เกือบไม่รอดฮะ
ได้ตรงนั้นดีแหละใช่ไหม
ขึ้นมาถึงแล้วเว้ย <laughs> สุดยอด โอ้โหไม่นึกว่าจะขึ้นมาได้โอ้โห สามคันน่ะสบายอยู่แล้ว แต่คุณคุณป้านี่ฮะโอ้เกือบแล้วเกือบแล้วหลายหลายโค้งแล้ว <laughs> สุดยอดสุดยอด คุณป้าพิชิตภูทับเบิกเรียบร้อย โอ้ ดีใจด้วยฮะดีใจด้วย โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ให้มัน สวยๆอย่างนี้นะฮะ ยอดสุดยอด โอเค ยาฮู เราได้ที่พักแล้ว นี่เป็นไง
ป้ากลาง
อืม ผมก็จะกางเต็นท์นะครับ ส่วนสมาชิกก็จะอยู่ห้องสี่
ห้องเดียว
อืม รู้สึกว่า อันนี้คือเลือกเองหรือเปล่าห้องสี่เนี่ย
ใช่ครับ เขาบอกว่าฉีดได้ไหม
<laughs> ก็เลยก็เลยเอาห้องสี่นะ มีตั้งหลายห้องเลยเอาห้องสี่
คนดังครับสองครับได้
อันนี้คือไร่อรัญญานะครับ อันเนี้ยผมเคยมาเมื่อนานมาแล้ว นะ วันนี้ได้กลับมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็ตรงนู้นผมไปดูตรงนู้นแล้ว
อ๋อคือมาของไว้เนี้ยเนี่ยได้หนึ่งเนี่ย ของ หาหาใครคว้างมาเนี่ย ฟ้องเขาว่า
มา โอเค ตอนนี้เดี๋ยวขอเซตแคมป์นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวค่อยชมบรรยากาศในช่วงเย็นๆว่าเป็นยังไง วันนี้ลมแรงนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ส่วนคุณป้าก็โอ้โห มาได้ฮะ มาได้คุณป้า แต่ว่า ต้องมาแต่ตัวจริงๆ ไปโอเค ขออนุญาตเซตแคมป์สักครู่ครับ ตอนนี้ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ นี่คือแคมป์ของเรา อุปกรณ์ครบจัดเต็ม แต่ต้องบอกก่อนนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่บนรถผมคนเดียวมานะ <laughs> รวมกันทั้งหมดออกมา <laughs> วันนี้เมนูเป็นอะไรฮะ เชฟ เชฟวัดครับ
ย่างเนื้อครับ
ยางเนี้ยครับยางเนี้ย
ครับผม เนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูนะครับเนี่ย
ยางเนี้ยหมู ยางเนี้ยหมู
ผมผมเว้าไทยไม่ค่อยคล่องครับผม ผมคนอีสาน
<laughs> นี่ฮะบรรยากาศวันนี้
สาย dark นะ
อากาศเย็น
วิดีโอสาย dark สายฮาว
เดี๋ยวเราจะดื่มด่ำกับบรรยากาศกันคืนนี้ฮะ แซ่บๆนัวๆมาครับผม
พ่อครัวครับจากขอนแก่น
ถ้าใครที่จะมากางในช่วงนี้ก็แนะนำให้ มีเต็นท์โอเคโอเคนิดนึงแล้วกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะปลิวได้ คือตอนนี้เราก็ <laughs> ผมกับลูกชายก็ยังอยู่ในเต็นท์นะครับ เพราะว่า วันนี้เลยคือลมแรงมากนะครับ ลมแรงแบบ ดูฮะ ไม่รู้จะเห็นบ้างในกล้องนะ แล้วก็ตอนนี้วิวดีมากนะครับ แสงกำลังที่แบบ ลงมาจาก พระอาทิตย์ส่องลงมานะ วิวสวยเลยทีเดียวครับ ตอนเช้านี้ ถึงจะไม่มีหมอกนะครับ แต่ว่าก็ได้บรรยากาศอีก feel หนึ่งนะฮะ พร้อมครับ
อืม だからさขอขีด
โอ้โหพร้อมกับ โอ้โห โยกกันแบบว่า <laughs> นี่ก็เป็นสภาพ ภายในเต็นท์ของเรานะครับ เฮ้ย ลูกชายนอนอยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ในถุงนอนแหมเนียนเลยนะ โอเคครับ ขออนุญาตจัดแจงทุกอย่างก่อนแล้วกันครับ ขึ้นหรือเปล่า
พรุ่งนี้นั่งเครื่องกลับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้า เก้า เก้าโมงครึ่งนะฮะ เราเก็บข้าวเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว แพ็ค อุปกรณ์เรียบร้อยในด้านล่าง อืม ครบแล้วทุกคันนะครับ แต่ตอนนี้ โอ้โห นี่ครับ เพิ่งจะได้เห็นเมื่อเช้าไม่มีนะครับ เออ อากาศแจ่มใสแต่มีทะเลหมอกนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นภาพที่แปลกตาดีครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะ ไป ตรงวัดภูทับเบิกครับผม จะไปดูไปชมวัดสักหน่อยเพราะผมก็ไม่เคยไปนะ เดี๋ยวจะไปลองไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็หลังจากที่ไปที่วัดภูทับเบิกเสร็จปุ๊บเราก็จะมีแผนที่จะไปวัดผาซ่อนแก้วด้วยนะครับ ผมเองเนี่ยมาเขาค้อแต่ว่าก็ยังไม่เคยมีโอกาสที่จะได้ไปนะ เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราเตรียมตัวเดินทางกันเลยครับ ไปฮะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ ผมก็ไม่เคยมานะ ครั้งแรกเหมือนกันอลังการมากเลยวัดนี้ ต้องสร้างด้วยแรงศรัทธาจริงๆนะครับเพื่อนๆทุกคนถึงจะแบบว่า มาสร้างอะไรบนในบน ภูเขายอดเขาอะไรแบบนี้
ไม่มีฟ้า
นะ แล้วก็ ตรงนู้น ที่เราเห็นขาวๆนี่คือหมอกนะตอนนี้เราเหยียบหมอกอยู่ เราเหยียบหมอกอยู่
จริงๆมันไม่ใช่หมอกแต่ว่ามันคือควัน
ใช่ มันคือควันที่เขาก่อเมื่อกี้เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ มันคือหมอกจริงๆ แม้แต่ช้างตัวนี้ยังหมอกเลยเห็นปะ อันนี้เรา ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ ลงจากภูทับเบิกนะครับไปผาซ่อนแก้วต่อนะเดี๋ยวมาดูว่า เป็นยังไงนะครับไปเดินทางกันเลยครับผม
ชอบเวฟ นี่ไง
ชอบเบสถึงแล้วนะครับผม นี่รับฝากใบละสิบในฝากบวกนะก็นี่ก็เป็นจุดที่เขามาแปะสติกเกอร์กันนะแต่เราไม่มีสติกเกอร์เพราะสติกเกอร์เราหมด นี่เป็นจุดจอด ผาซ่อนแก้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินกันไปตรง วัดนะครับ ลมแรงมากนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ข้างในขององค์ วัดผาซ่อนแก้วนะครับผมก็ ผมว่าบรรยากาศสวยนะครับ ประติมากรรมก็สวยนะ คือที่เขาทำนี่ก็คือแบบว่า เอากระเบื้องเอากระจกมาเป็นแบบอะไรอย่างนี้นะ สวยมาก เฮ้ยทำอะไรกัน <laughs> นี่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 ไหนบอกจะรูปของอ่ะรูปดูดิมันจะดังบ่ <laughs> มันไม่ใช่ของ นะ ลมเย็นนะครับผม แต่อากาศคือแดดร้อนอยู่นะแต่ว่าลมก็คือเย็นนะฮะ อืม นี่ฮะบรรยากาศนะครับ ใครที่ผ่านมาก็แวะมาสักการะด้านบนได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนเช่นกันนะ เดี๋ยวเรา ลองเดินไปดูข้างบนนะครับว่าจะเป็นยังไง
เย็นมาก